ข้าน่ะคือวายร้ายที่ชอบความยุติธรรม มณฑลอันปิง เป็นสถานที่สงบสุขมาตั้งแต่สมัยโบราณ นี่เจ้า ทำอะไรน่ะ กลางวันแสกๆ ข้าจะรายงานให้กับเจ้าหน้าที่ ร้านแผงลอยในเมือง เจ้าหน้าที่เหรอ ข้าไม่กลัวหรอกนะ พ่อของข้าน่ะเป็นผู้พิพากษา แม่นางน้อย เจ้าช่างสวยเหลือเกิน ข้าว่า เจ้ามาเป็นเมียของข้าจะดีกว่า เฮ้อเฮ้อ เออ และพูดถึงเหตุผลของความยุติธรรม และความสงบสุขในมณฑลอันปิง เอ๊ะ เพราะที่นี่มีหนึ่งคนซึ่งเป็นผู้รักความชอบธรรม หวนหลัวหงกง นั่นเขานี่ นายน้อยหลัวหง ข้าขอสั่งให้ตีมันให้ตาย ได้ครับ นายท่านหัวหลง ข้าด้วย หยุดนะ พ่อของข้าคือ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นลูกชายของเจ้าคณะอำเภอน่ะ พวกเจ้าไม่กลัวผู้พิพากษากันหรือ พวกเจ้าหยุดตีข้าซะ มิเช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกหักค่าแรง ฉันแค่ยังคิดไม่ออก ทำไมโลกนี้ ยังมีการขืนใจสาวๆอยู่นะ นายน้อยหัวหงเป็นคนชอบธรรม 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 นี่เจ้า ฉันชื่อ หลัวกู้ ไม่ใช่หลัวหง ข้ากำลังสั่งสอนคนร้ายที่ขืนใจผู้หญิงอยู่ตอนนี้ สังเกตสิ ที่ข้าตีเขาไม่ใช่แค่เพราะลวนลามสาวๆ แต่ข้าตีเขาเพราะว่า มันขโมยโอกาสที่ฉันจะได้แสดงความชั่วร้ายของฉัน ขอบคุณมากนะคะพี่ชาย ขอบคุณงั้นเหรอ ฉันมาที่นี่เพื่อรังแกเจ้านะ ช่างน่ารังเกียจชะมัด ข้า หลัวหง ข้าอยากจะเป็น สุดยอดวายร้าย มันจบแล้ว คะแนนความบาปของฉัน คะแนนความบาปของข้า จบแล้ว มันจบแล้ว หลัวหง มันเป็นคนชอบธรรม ซึ่งไม่ใช่ข้า เขตราชวงศ์เซี่ยผู้ยิ่งใหญ่ อันผิงนอกถิ่นทุรกันดาร ซากศพเต็มเลย หมาป่ากินศพ ฮ่งฮ่งฮ่ง นี่ข้า ยังไม่ตายงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าข้ายังไม่ตาย ในที่สุดข้าก็หนีออกมาได้ ฮ่ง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  เวรเอ้ยนี่ข้าข้ามมิติมางั้นเหรอ นี่เป็นการเริ่มต้นที่แย่มากเลยนะเนี่ย ครานี้ข้า มายังร่างมนุษย์แบบไหน นี่คือ ความทรงจำ ของเจ้าของร่างเดิม นายท่านหัวหลงหนีไปครับ ทางนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง หวนหลัวหงกง ทำไมทุกครั้งที่ข้าข้ามมิติ ทุกคนต้องมีชื่อนามสกุลเหมือนกัน เอ๊ะ แล้วผู้ชายคนนั้นคือใครกัน ช่วยข้าด้วย ช่วยด้วยหยุด หยุดนะช่วยข้าด้วย แกมันเป็นสัตว์ประหลาด นี่มัน คนที่นี่ พวกเขาถูกมันฆ่าทั้งหมด นี่มันคนหรือปีศาจ เขามาเพื่อฆ่าข้าทำไม ข้าไม่คาดคิดว่าศัตรูของเจ้าของร่างเดิม จะ อันตรายเช่นนี้ ถ้าเขารู้ว่าข้ายังมีชีวิตอยู่ มันต้องไม่ดีแน่ๆ นี่มัน ข้ามันช่างโชคร้ายจริงๆ เฮ้เฮ้เดี๋ยวก่อนใจเย็นซิ ข้ากำลังจะออกไปแล้ว เอ๊ะ พระเอกสะดุด มีหนังสือเล่มหนึ่ง หล่นออกมา หมาป่าหวาดกลัว จะทำยังไงดี หนังสือ มาจากไหนกัน สุนัขเหล่านี้ดูเหมือนว่าจะกลัวหนังสือเล่มนี้ ดูเหมือนว่ามันจะหลุดออกมาจากข้า แต่ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม มันไม่มีสิ่งนี้ นอกจากนั้น หนังสือเล่มนี้ หมาป่าเต็มเลย ข้าอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า เมืองอันปิง ตามความทรงจำของเจ้าของเดิมแล้วก็ บ้านของข้าน่าจะอยู่ที่นี่ มันจะหนาวเกินไปแล้ว และข้ายังไม่ได้กินข้าวเลย หิวเป็นบ้าเลย พลังงานของข้ามันลดลงเร็วมากด้วย พักสักหน่อยแล้วกัน ร่างกายของข้าเริ่มถึงขีดจำกัดแล้ว ข้าต้องสลบก่อนถึงบ้านแน่เลย ไม่ไหวแล้ว ไม่สิ นี่ข้าช็อก นี่ข้าจะตายเพราะความหิวงั้นเหรอ ช่างน่าเศร้าชะมัด โต้หัว โต้หัวคะ ชามละ2 เซน ร้านโต้หัว ไม่มีทาง ข้าขอชามหนึ่ง เจ้าอยากกินอะไร โต้หัวงั้นเหรอ เอ๊ะ ทำไมคนนี้ คุณเจ้าของร้าน ทำไมคนนี้ร่างกายเขา เต็มไปด้วยเลือดล่ะ เลือดเต็มเลย ข้าขอโต้หัว น่ากลัวมาก เขาเป็นคนบ้าหรือเปล่านะ เออ ฤดูใบไม้ร่วงที่หนาวเหน็บ บ้าจริง ทำไมสิ่งต่างๆมักจะกลายเป็นแบบนี้ เพราะงั้น ข้าไม่รู้ว่ามันเริ่มขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าถูกบังคับให้ข้ามไปในโลก ข้ามไปไม่แม้แต่จะหยุด อย่างไรก็ตาม ข้าไม่รู้ว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการทำให้ข้าข้ามมิติโลกต่างๆมาได้ มันเป็นพลังแบบไหนกัน ข้าไม่พบแม้แต่วิธีทำลายมัน ฮ่าฮ่าฮ่า อาจจะไม่ใช่ก็ได้บ้าจริง ข้าไม่สามารถทำลายมันได้เลย เพราะว่าข้ามันอ่อนแอสินะ ข้าได้ตายไปแล้ว ทุกอย่างหลังจากการตายของข้า มันเป็นเหมือนภาพลวงตาเลย โต้หัวของเจ้าได้แล้ว ขอโทษที่ทำให้รอ ข้าก็คิดว่าเขาจะตายแล้วซะอีก แค่ความร้อนที่แผ่ออกมา ก็ทำให้ข้าอบอุ่นได้ ความอุ่นนี่เป็นภาพหลอนของข้าเองหรือเปล่านะ แต่ทำไมข้าถึงคิดว่า ข้าไม่ใช่ตัวเองที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลานี้ อากาศหนาวๆแบบนี้ก็ต้องกินของร้อนๆ รสชาตินี้มัน รสชาตินี้ไม่ผิดแน่ อย่างไรหรือ รสชาติมันแย่เกินไปหรือไม่ ไม่ แค่ได้กลิ่นข้าก็ฟินแล้ว โต้หัวที่เคยกินในโลกที่ผ่านๆมา รสชาติมันเหมือนกันหมด มันอร่อยเกินไปต่างหาก ข้าอิ่มแล้วล่ะ นานมากแล้ว ที่ข้าไม่ได้กินโต้หัวที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน ขอบใจเจ้ามากนะ ฮิฮิ โต้หัวทั้งหมด2 เซนค่ะ ข้ารู้แล้ว ข้ารู้แล้ว ข้าสามารถจ่ายได้นะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา อีกอย่างนะ เจ้าอย่าลืมล้างหน้าก่อนที่จะมาตั้งร้านด้วยล่ะ คราวหน้า เขาคงอายที่ไม่กล้าพูดว่าข้านั้นสกปรกสินะ ว่างเปล่า เงินของข้า มันถูกโยนไปในถิ่นทุรกันดาร ข้าจะมีเงินได้ที่ไหนกันเล่า เออนี่ ข้าขอติดค้างเจ้าได้หรือไม่ ติดค้าง แต่ว่านะคุณชาย โต้หัวแค่2 เซน เจ้ายังจะติดค้างอีกเหรอ เฮือก อย่าพูดถึงมันอีกเลย ไม่ต้องกังวลไปแม่หญิง ข้าเป็นลูกชายตระกูลของท่านเจ้าเมือง ข้าต้อง อย่างไรก็ตาม บ้าเอ้ย ให้ตายสิ ข้าเขินจนพูดไม่ออกเลย ข้าไปก่อนนะ เอ๋ ข้าไม่ให้ติดค้างนะ ไม่คาดคิดเลยว่าข้าลั่วหงผู้นี้จะไม่มีเงิน ขนาดกินโต้หัว ยังจะต้องหนี น่ารังเกียจชะมัด เสร็จสิ้น การเป็นวายร้ายครั้งแรก ไร้ยางอายที่จะกินอาหาร